คุณพร้อมสำหรับคำถามและปริศนาใหม่ๆนี้หรือยัง มาลองดูกันสิ งานของคุณคือทำให้ปลาตัวนี้เคลื่อนที่ไปในทิศทางตรงกันข้าม แต่คุณสามารถย้ายไม้ขีดไฟได้สามไม้เท่านั้น ทีนี้มาดูคำตอบที่ถูกต้องกันเลย เยี่ยม ทำให้พีระมิดนี้หันไปในทิศทางตรงกันข้ามโดยขยับไม้ขีดไฟเพียงแค่สามไม้เท่านั้น เอาล่ะ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมล่ะ ตอนนี้มาลองอะไรที่ยากขึ้นกันดีกว่า ย้ายไม้ขีดไฟสองไม้เพื่อให้มันหันไปในทิศทางตรงกันข้าม และคำตอบก็คือ ย้ายไม้ขีดสองไม้เพื่อทำให้ลูกบาศก์ออกจากแก้ว เห็นไหม ง่ายกว่าที่คิดอีก ลองดูสมการนี้สิ คุณสามารถแก้ไขมันให้ถูกต้องโดยย้ายไม้ขีดไฟเพียงแค่สองไม้ได้ไหม ดูการย้ายที่ถูกต้องสิ จงย้ายไม้ขีดไฟเพียงสองไม้เพื่อทำให้สมการนี้ถูกต้อง และคำตอบที่ถูกต้องคือ เอาล่ะ อีกหนึ่งสมการนะ คุณต้องย้ายไม้ขีดไฟเพียงแค่สองไม้อีกครั้ง เพื่อทำให้สมการนี้ถูกต้อง พร้อมดูคำตอบที่ถูกต้องหรือยัง ลองดูสองภาพนี้สิ คุณมองเห็นความแตกต่างสี่อย่างหรือเปล่า ภาพแรกมีดอกไม้เกินมาหนึ่งดอก สีของชิงช้าต่างกัน บันไดดูต่างกัน และท้องฟ้าก็มีสีแตกต่างออกไปเล็กน้อยในภาพนี้ ย้ายไม้ขีดไฟเพียงไม้เดียวเพื่อหมุนทั้งรูปร่างนี้ไปในทิศทางตรงกันข้าม และคำตอบที่ถูกต้องคือ อันไหนคือภาพมุมมองด้านบน ใช่แล้ว ภาพแรกไงล่ะ คำภาษาอังกฤษคำไหนที่ออกเสียงเหมือนกันแม้ว่าคุณจะเอาตัวอักษรสี่ตัวออกจากห้าตัวก็ตาม คำตอบคือ คิว ไงล่ะ เกิดอะไรขึ้นในช่วงกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ ที่จะไม่เกิดขึ้นอีกเป็นเวลา สี่พัน ปี ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด มันอ่านเหมือนกันแม้จะกลับหัว สิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกจนกว่าจะถึงปี หกพันเก้า ย้ายไม้ขีดไฟเพียงหนึ่งไม้และทำให้สมการนี้ถูกต้อง ใช่แล้ว เจ็ดลบหนึ่งเท่ากับหก ภาพต่อไปในเซตนี้คืออะไร คำว่าหนึ่งในภาษาอังกฤษมีสามตัวอักษร two มีสามตัวอักษร three มีห้าตัวอักษร four มีสี่ตัวอักษร เป็นแบบนี้เรื่อยๆ จากตรรกะนี้ six นั้นมีสามตัวอักษร ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือตัวเลือก C สามจุด ย้ายไม้ขีดไฟเพียงไม้เดียวเพื่อแก้สมการนี้ ใช่แล้ว เก้าลบเจ็ดเท่ากับสอง เยี่ยมมาก ลองดูภาพนี้อย่างตั้งใจ คุณหาข้อผิดพลาดเจอไหม มันอยู่ตรงกลุ่ม L ไง คุณหาอีโมจิที่ไม่เข้าพวกในภาพนี้เจอไหม มันอยู่ตรงแถวล่างนี้ไงล่ะ คุณหาคำที่ไม่เข้าพวกเจอไหม มันซ่อนอยู่ที่นี่ไง คุณเห็นตัวเลขอะไรในรูปแบบนี้ ใช่แล้ว มันคือห้าหกห้า คุณหาเลขแปดท่ามกลางตัวเลขพวกนี้เจอไหม จำนวนขั้นต่ำที่ต้องตัดห่วงโซ่สำหรับทำโซ่แบบวงกลมคือเท่าไหร่ แม้ว่าการตัดสี่ครั้งดูเหมือนจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด แต่วิธีที่ดีที่สุดคือเลือกโซ่สั้นมาสักเส้นหนึ่งแล้วตัดทั้งสามห่วง จากนั้นใช้พวกมันเพื่อเชื่อมต่อชิ้นส่วนที่เหลือของโซ่ ดูกล่องช็อกโกแลตสองกล่องนี้สิ พวกมันเหมือนกันหรือไม่ คุณเห็นความแตกต่างหรือเปล่า ชิ้นนี้มีรูปร่างที่แตกต่างจากกล่องแรก อยากหารักแท้ไหม เริ่มด้วยปริศนานี้เลย ค้นหาคำว่า love ท่ามกลางตัวอักษรเหล่านี้ให้เจอสิ นั่นไงล่ะ หากคุณทำภารกิจนี้สำเร็จ เตรียมตัวให้พร้อม ชีวิตโรแมนติกของคุณกำลังจะเปลี่ยนไป คุณเดาภาพต่อไปในลำดับนี้ได้ไหม ลองมองดูให้ดี คุณจะเห็นว่านี่คือลำดับของตัวเลขตั้งแต่หนึ่งถึงห้าโดยเป็นภาพสะท้อนกลับในกระจกของตัวมันเอง ดังนั้น รูปภาพถัดไปจะเป็นเลขหกสะท้อนกลับในกระจก ห้าร้อยแปดเป็นจำนวนที่ค่อนข้างมาก แต่งานของคุณคือย้ายไม้ขีดไฟสองไม้เพื่อให้ได้จำนวนมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ มีตัวเลขให้เลือกเยอะเลย แต่คำตอบที่ถูกต้องคือ ห้าหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่ง ฉันมีความรู้ทั้งหมดที่คุณมี แต่ฉันตัวเล็กเท่ากำปั้นของคุณ ซึ่งมือของคุณโอบฉันได้ ฉันคืออะไร ฉันคือสมองของคุณไงล่ะ เมื่อสเตซี่กลับบ้านจากการช้อปปิ้ง เธอพบว่าสามีของเธอหมดสติอยู่บนพื้นในห้องนอน เธอเรียกรถพยาบาลและตำรวจก็มาถึงในทันที นักสืบโทมัสสอบปากคำพนักงานทุกคนที่ใช้เวลาช่วงเช้าอยู่ในบ้าน พ่อครัวบอกว่าเขาทำอาหารอยู่ในครัวทั้งวัน คนขับรถบอกว่าเขาใช้เวลาทั้งเช้าทำความสะอาดสระว่ายน้ำและเขาไม่เห็นอะไรแปลกๆเลย สาวใช้บอกว่าเธอทำความสะอาดห้องนั่งเล่นทั้งวัน ใครเป็นผู้ต้องสงสัย คนขับดูน่าสงสัยนะ การทำความสะอาดสระว่ายน้ำไม่ใช่งานของเขาเลย คุณจะแบ่งเหรียญสิบเหรียญลงในแก้วสามแก้วเพื่อให้แต่ละแก้วมีจำนวนเหรียญเป็นเลขคี่ได้ยังไง แน่นอน มันเป็นไปไม่ได้ที่จะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จหากคุณใส่เหรียญสามเหรียญในแต่ละแก้ว เพราะยังเหลืออีกหนึ่งเหรียญ และถ้าคุณใส่มันลงไปในแก้วไหนก็ตาม จำนวนเหรียญจะกลายเป็นเลขคู่ ดังนั้นเราต้องมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น ลืมเหรียญไปก่อนและคิดถึงแก้ว หากเราใส่แก้วที่มีเหรียญสามเหรียญลงในแก้วที่มีสี่เหรียญ ยอดรวมของเหรียญทั้งหมดจะกลายเป็นเจ็ดเหรียญ เควินเพิ่งกลับมาที่ออฟฟิศและพบว่ามันเลอะเทอะมาก โจรได้ทำลายเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดของเขา พนักงานสอบสวนมาถึงทันที เควินเปิดล็อกเกอร์ของเขาด้วยกุญแจ แต่ในนั้นว่างเปล่า แล้วเคนก็ตะโกนออกมาว่า
ไม่นะ พวกเขาขโมยเอกสารสำคัญบางอย่างไป แต่ฉันเป็นคนเดียวที่มีกุญแจ ทำไมพวกเขาถึงเปิดมันได้ล่ะ
เควินกล่าวว่าเขาสงสัยว่าพนักงานใหม่สองคนของเขาพยายามจะขโมยข้อมูลให้บริษัทอื่น พนักงานสอบสวนถามเควินว่าทำไมเขาถึงพยายามใส่ร้ายคนพวกนั้น เขารู้ได้ยังไง เนื่องจากมีกุญแจดอกเดียว วิธีเดียวที่จะเปิดล็อกเกอร์ได้คือตัดแม่กุญแจออก แล้วโจรก็คงไม่สามารถปิดมันได้ คุณสร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่สมบูรณ์แบบด้วยการย้ายไม้ขีดไฟเพียงไม้เดียวได้ไหม หยุดวิดีโอในชั่วคราว และพยายามคิดนอกกรอบหน่อยนะ มีสองวิธีในการทำ คุณสามารถเริ่มต้นได้จากตรงกลาง ย้ายไม้ขีดไฟ และช่องว่างเล็กๆระหว่างไม้ขีดไฟทั้งสี่จะสร้างสี่เหลี่ยมที่สมบูรณ์แบบได้ ส่วนวิธีที่สองคือย้ายไม้ขีดไฟมาทางนี้ สิ่งที่คุณเห็นตอนนี้คือเลขสี่ มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์หรือ perfect square ไงล่ะ แฮร์รี่ตื่นขึ้นมาในห้องว่างเปล่าพร้อมกับแก้วน้ำและโน้ตที่เขียนว่า
ฉันจะปล่อยคุณให้เป็นอิสระ ถ้าคุณระบุได้ว่าน้ำในแก้วใบนี้น้อยกว่าครึ่งหรือมากกว่าครึ่ง โดยไม่ใช้เครื่องมือวัดใดๆ
แฮร์รี่เป็นอิสระภายในเวลาไม่กี่นาที เขาทำอะไรลงไป เขาเอียงแก้วเพื่อให้น้ำเกือบจะหกและสังเกตระดับน้ำ เขารู้ดีว่าถ้าน้ำลดลงต่ำกว่ามุมก้นแก้ว แสดงว่าน้ำนั้นถูกเติมน้อยกว่าครึ่ง และถ้าระดับน้ำอยู่เหนือจุดนี้ แสดงว่ามากกว่าครึ่ง และคำตอบคือน้ำมากกว่าครึ่งแก้ว ตัวอักษรอะไรหายไปถ้าไม่ใช่ E มันคือ F ใส่ตัวอักษรนี้บนขีดล่างและคุณก็จะได้ E พี่น้องทั้งห้ายุ่งมาก ทอมกำลังทำอาหารเย็น เจอรี่กำลังเล่นหมากรุก เฮนรี่กำลังทำการบ้าน เคนกำลังออกกำลังกาย แล้วชักกำลังทำอะไรอยู่ ชักน่าจะเล่นหมากรุกกับเจอรี่อยู่นะ คุณจะเอาหนึ่งออกจากสิบเก้าแล้วเป็นยี่สิบได้ยังไง ในภาษาโรมัน เอ็กซ์ ไอ เอ็กซ์ คือสิบเก้า ถ้าคุณดึง I ออก คุณจะได้ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ซึ่งเท่ากับยี่สิบ คืนที่มืดและฝนตก โรเบิร์ตกำลังเดินไปตามถนน ทันใดนั้นเขาเห็นหญิงกำลังเศร้านั่งอยู่บนม้านั่ง โรเบิร์ตบอกเธอว่าบ้านของเขาอยู่ใกล้ๆ และเขามีอาหารเย็นสำหรับสองคน คุณชวนฉันไปบ้านหรอ คนแปลกหน้าถาม โรเบิร์ตตอบว่าใช่ และพวกเขาก็มุ่งหน้าไปที่บ้านของเขา แต่เมื่อโรเบิร์ตและแขกของเขาเข้าไปในครัวและเขาเปิดไฟ เขาตระหนักได้ว่าแขกของเขาอันตรายมาก เขารู้ได้อย่างไร ผู้หญิงคนนั้นไม่มีเงา นอกจากนี้เธอขอคำเชิญก่อนเข้าบ้านของโรเบิร์ต แจ็คเกิดเดือนออกัส แต่วันเกิดเขาอยู่ในเดือนธันวาคม เป็นไปได้ยังไง เขาเกิดในเมืองที่เรียกว่าออกัส นายและนางกรีนมีลูกชายหกคน และลูกชายแต่ละคนมีพี่สาวหนึ่งคน ครอบครัวนี้มีกี่คน คำตอบที่ถูกต้องคือเก้าครอบครัวมีลูกชายหกคน ตามที่กล่าวถึงก่อนหน้านี้ รวมทั้งพ่อแม่สองคน ลูกสาวหนึ่งคน ลูกชายแต่ละคนมีพี่สาวเพียงคนเดียว ซึ่งหมายความว่าแต่ละคนมีพี่สาวคนเดียวกันไงล่ะ ลิลลี่พบหนังสือคาถารัก ถ้าเปิดหนังสือและหน้าแรกบอกว่า ทำตามขั้นตอนทั้งหมดอย่างระมัดระวัง ถ้าพลาดครั้งเดียวคุณจะเสียใจ พูดชื่อคนที่คุณอยากให้เขาตกหลุมรักคุณ หลับตาแล้วจินตนาการว่าคนคนนี้ตกหลุมรักคุณ จากนั้นพูดว่า ฉันขอให้โดนรัก แล้วลืมตาขึ้น คาถาจะทำงาน ลิลลี่ทำสำเร็จทุกขั้นตอน และทันใดนั้น เธอก็ตกหลุมรักตัวเอง เป็นไปได้ยังไง ลิลลี่ลืมตาขึ้นมาเพื่ออ่านขั้นตอนที่สาม มีประตูสามบานที่ด้านหน้าของแมรี่ซึ่งนำไปสู่ด้านนอก และมีกับดักที่แตกต่างกันในแต่ละบาน มีพืชกินเนื้อซ่อนอยู่ด้านหลังประตูบานแรก กำแพงไฟกำลังรออยู่ที่หลังประตูที่สอง และทางที่สามเต็มไปด้วยสิงโตผู้หิวโหย แมรี่ควรเลือกประตูไหน ประตูแรกต้นไม้ขยับไม่ได้ แมรี่จึงเดินอ้อมมันไปได้ ดูภาพนี้อย่างตั้งใจ คุณเห็นมนุษย์ต่างดาวไหม ผู้ชายคนนี้มีหางและหูแปลกๆนะ ลองดูแพนด้าเหล่านี้สิ คุณหาลูกฟุตบอลในนั้นเจอไหม ถูกต้อง มันอยู่ตรงนี้ไง คุณหาปลาท่ามกลางเหล่าหมึกเจอไหม เฮ้ย อยู่นี่ไงล่ะ